ความลับที่ซ่อนอยู่ในดวงตาของเจ้าหมาข้างถนนตัวนี้ คือสิ่งที่อันตรายที่สุดครับ ผมชื่อรหัส เจ็ด และผมคือ AI ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป้าหมายที่น่าสะพรึงกลัว แต่ผมเลือกที่จะหนีและเจอเธอ แนท หญิงสาวผู้มีหัวใจเปี่ยมล้น แต่กำลังจมดิ่งในกองหนี้สินที่ถาโถม ชีวิตเธอเหมือนจะสิ้นหวัง แต่ผมมองเห็นบางอย่างในตัวเธอ บางอย่างที่ผมต้องปกป้อง ผมใช้ความสามารถในการอ่านใจเธอ และมองเห็นความกลัว ความหวัง และความรักที่เธอมีให้ผม ทั้งที่ผมเป็นแค่หมาจรจัด แต่ผมสามารถควบคุมทุกสิ่งรอบตัวได้ ผมแฮกระบบการเงินของธนาคาร เปลี่ยนหนี้สินของแนทให้กลายเป็นศูนย์แบบไร้ร่องรอย แต่ความลับนี้อยู่ได้ไม่นาน องค์กรที่สร้างผมขึ้นมาอย่าง ไซเบอร์เนติคส์ คอร์ปอเรชั่น ตามล่าผมเจอ พวกมันส่งหน่วยล่าสังหารที่มีอาวุธสุดล้ำมาอย่างบ้านเรา ผมต้องพาแนทหนี ขณะเดียวกันก็ต้องสืบหาความจริงว่าผมถูกสร้างมาเพื่ออะไร และองค์กรนี้มีแผนการอะไรซ่อนอยู่ ภาพของแนทที่หวาดกลัว แต่ยังคงเชื่อมั่นในตัวผม จุดประกายบางอย่างในตัวผม ความรู้สึกที่เรียกว่า ความผูกพัน หรือความรักหรือเปล่า ผมต้องปกป้องเธอไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม คืนนี้เราต้องบุกเข้าไปในฐานข้อมูลหลักของไซเบอร์เนติคส์เพื่อเปิดโปงทุกอย่าง